สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักการงานการเงินของชาวราศีเมษในปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีเมษนะครับ ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย มีพรอันดี มีพรอันประเสริฐ หรือว่าเกิดสิ่งข่าวดีนะครับในปีนี้ หรือว่าการผ่านพ้นการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ ชะตาชีวิตดีขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็มาเริ่มดูดวงที่ไพ่ใบแรกนะครับของชาวราศีเมษกันเลยดีกว่า เป็นไพ่ The Judgment นะครับ หรือว่าไพ่ของข้อมูลข่าวสารการปัดเป่า จะเห็นภาพของนางฟ้านางสวรรค์ที่ถือเสียงแต่มาให้กับคุณ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในดวงชะตาที่ค่อนข้างจะเด่นเนี่ยในปี 2568 จะเด่นเรื่องการที่ ผ่านพ้นทุกข์ผ่านพ้นวิกฤต และ The Judgment หมายความว่าการได้รับข่าวสารที่ดี การผ่านพ้นไปได้ดี การทำนายไพ่ใบนี้ผมเลยทำนายว่าขออวยพรและขอทำนายชาวราศีเมษหลายท่านว่าในปีพุทธศักราช 2568 เนี่ยขอให้ทุกท่านผ่านพ้นไปด้วยดี หรือว่าการมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ การผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปด้วยดีนั่นเอง ฉะนั้น The Judgment ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการได้รับการปัดเป่าการช่วยเหลือ ความเมตตากรุณาพรอันดี พรที่ดีเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษแล้วนะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่า The Judgment หมายความว่าการติดต่อพูดคุยเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นของชาวราศีเมษ การแนะนำนะครับ การเรียนการสอนหรือการเรียนรู้ของชาวราศีเมษเนี่ย ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เห็นไหมเครื่องดนตรีต่างๆ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการค้าขาย อยากจะเพิ่มหรือว่าค้าขายออนไลน์ หรือว่าการพูดคุยติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับคนเนี่ย มี The Judgment เข้ามาคือค่อนข้างจะเด่นนะครับ ค่อนข้างจะโดดเด่น ค่อนข้างจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างจะเหมือนกับพูดคุยเป็นเอก พูดคุยเป็นเหมือนกับสิ่งที่เหมือนกับการเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเลย ฉะนั้นไพ่ใบที่2ขึ้นมาคือไพ่ของการที่เป็น8ถ้วยหรือ Eight of Cups เข้ามาครับ ทำนายว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้น8ถ้วยหมายความว่ามีโอกาสได้การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง Eight of Cups การเดินทางใหม่ๆ การไปท่องเที่ยว การไปเดินท่องเที่ยวมากขึ้น การพักผ่อนหย่อนคลายมากขึ้น การปรับตำแหน่งงานโยกย้ายตำแหน่งงานที่ดีขึ้น ฉะนั้นไพ่ใบที่2ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของ8ถ้วยหรือ Eight of Cups ทำนายเลยว่าสิ่งที่เกิดกับชาวราศีเมษท่านจะเป็นภาพของดวงจันทร์และจักรวาลที่คุณเดินเข้าไปหาโลกใบใหญ่กว่าเดิม ก็ตอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีของชาวราศีเมษที่ได้ขับขยายกิจการเพิ่มขึ้น ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ได้ทำรับผิดชอบที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงงานที่ดีขึ้น ฉะนั้น Eight of Cups หมายความว่าใครก็ตามมีปัญหาเรื่องความรักล่ะ ความรักที่ผ่านมา หรือความรักการงานการเงินที่ผ่านๆมา ถ้วยมันวางอยู่เห็นไหมครับ น้ำตาความทุกข์ความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาเปียกปอนด้วยความเจ็บ ความเศร้าใจ ฉะนั้นในปี 2518 เนี่ย ชาวราศีเมษหลายท่าน ทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้ครับ The Judgment และ8ถ้วย คุณพ้นทุกข์แล้วนะคุณหลุดพ้นจากความทุกข์แล้วนะจากนี้ไปจะเจอแต่จักรวาลเจอแต่ดวงจันทร์เจอแต่สิ่งที่มันสวยงามเจอแต่ความรัก นะครับผ่านพ้นไปได้ดีการหลุดพ้นจากความชั่วร้ายความไม่ดีความทุกข์ใจทั้งหลายในปีนี้จะโดดเด่นเรื่องการที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ดีขึ้นหรือว่าได้รับสิ่งดีๆตอบแทนในสิ่งที่คุณเคยทุกข์เคยเจ็บเคยเสียใจเคยผ่านพ้นมา ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นไพ่ของการที่เป็น The Hierophant เข้ามาด้วย นะครับ Hierophant กับไพ่ของทูตสวรรค์ใบนี้นะครับจะเป็นภาพของนักบุญนักบวชแล้วก็เทวดานางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือศาสนาต่างๆฉะนั้นใครก็ตามนับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามนะครับหรือว่าไม่มีศาสนาก็แล้วแต่แต่ Hierophant หมายความว่าเป็นการที่คุณได้รับโชคได้รับความรักความเมตตาในปีนี้ ซึ่ง The Hierophant ค่อนข้างจะเด่นเรื่องความรักความเมตตาการแต่งงานการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับการทำงานมงคลสมรสต่างๆฉะนั้นไพ่ The Hierophant ก็ได้ทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีเมษมีโอกาสได้รับ ความรักความเมตตาจากคนรักจากญาติผู้ใหญ่ นะครับจากการช่วยเหลือมากมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นปีนี้ผมทำนายแบบนี้นะกันว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้ครับ Hierophant The Judgment และ8ถ้วย ทำนายว่าชาวราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของดวงชะตาที่เป็นปีแห่งการช่วยเหลือเป็นปีแห่งการอุปถัมภ์เป็นปีแห่งการที่ได้รับความเมตตาและเรื่องของความรักที่มีปัญหากันไปก็จะมีคนรักเนี่ย Hierophant หมายความว่ากลับตัวกลับใจเป็นคนดีกลับมาสร้างบุญสร้างกุศลกลับมาเป็นคู่รักรักแท้ของกันและกันฉะนั้นถ้าเกิดใครโสดอยู่นะครับชาวราศีเมษช่วงนี้ก็เช่นกันในปี2568เนี่ย มีไพ่ของ The Judgment มีโอกาสได้รับข่าวดีผมพูดไปแล้วและ Hierophant หมายความว่ามีโอกาสได้พบเจอคู่แท้รักแท้จากทางไกลพรหมลิขิตจากการเดินทางการติดต่อสื่อสารการพูดคุย นะครับซึ่งเป็นข่าวที่เหมือนกับมันทำให้คุณรู้สึกว่ามีเรื่องความรักโดดเด่นมากๆเลยของชาวราศีเมษนะครับส่วนเรื่องของการงานล่ะการงานของชาวราศีเมษมีไพ่ของ8ไม้เท้าเข้ามาหรือ Eight of Wands ครับ ในปีพุทธศักราช2568เนี่ย8ไม้เท้าหรือ Eight of Wands คืออย่างที่บอกไปมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสปรับหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมีโอกาสขยับขยายสาขากิจการหรือการมองอะไรที่มันเหมือนกับมองถึงวันข้างหน้าหรืออนาคตใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าความรับผิดชอบหน้าที่มากขึ้นการสอบเข้ามหาลัยต่างๆการสอบเข้าสถานที่ทำงานต่างๆ8ไม้เท้าทำนายว่าจะสำเร็จ นะครับทำนายว่าจะผ่านพ้นไปอย่างที่บอกไปมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งย้ายงานและดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ได้รับความรับผิดชอบที่มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมฉะนั้น8ไม้เท้าหรือ Eight of Wands นี่ขอตอบเลยว่าเป็นไม้เท้าทั้ง8อันที่พุ่งไปหาท้องฟ้าท้องสวรรค์เนี่ยเห็นไหมงานพุ่งเงินดีงานดังนะครับแต่ระวังเรื่องของไพ่6เหรียญเข้ามานิดนึง ชาวราศีเมษในปี2568เนี่ยจะมีเรื่องของภาระค่ารับผิดชอบเยอะการใช้จ่ายที่มันไม่ได้เป็นการจ่ายเป็นในชีวิตประจำวันเป็นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าพยายามเก็บหยอดกระปุกนะพยายามเก็บหอมรอมริบให้ดีและ6เหรียญหมายความว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นลงทุนในสิ่งที่มันถูกต้องการลงทุนกับ ธนาคารฝากประจำมาการลงทุนกับหุ้นที่มันเป็นปันผลหรือว่าหุ้นที่มันเป็นเหมือนกับเกิดมา10 ปีมหาชนหรือว่าการทำอะไรธุรกิจที่มันเห็นผลจริงๆศึกษาก่อนเดี๋ยว judgment เดี๋ยว justice ศึกษาก่อนที่จะทำศึกษาก่อนที่จะลงทุนมีความเชื่อมั่นเชื่อใจกับมัน 100% จริงๆอย่าไปแบบกลัวว่าจะลงทุนถ้าเกิดรู้สึกว่าขาดทุนอย่าไปลงประมาณนี้หรือว่าทำธุรกิจอะไรแล้วรู้สึกว่ายังไม่พร้อมหรือยังไม่ดีจริงๆอย่าไปทำเพราะ6เหรียญคือการเตือนนะครับชาวราศีเมษในปี2568ว่าระวังเรื่องค่าใช้จ่ายระวังเรื่องการจ่ายเงินจ่ายสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน นะครับเพราะฉะนั้นการงานดีการเงินดีนะครับงานไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่เป็นการที่มันไปให้สามไม้เท้าไงไม่เด่นแต่งานมั่นคงมีโอกาสขยับขยายมีภาระความรับผิดชอบมากขึ้นเหนื่อยขึ้นชั้น3ไม้เท้าหรือที่ออกวันเห็นภาพการงานที่ยังยืดยังนั่นยังแม่น ยังตึงยังเหมือนกับโอเคอยู่อะยังปัจจุบันยังมั่นคงยังแบบหางานได้นะการทำนายแบบนี้เลยใครที่กำลังมองหาโอกาสในชีวิตหรืองานใหม่ๆการเดินทางใหม่ๆทำงานต่างประเทศหรือว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยนะครับ สามไม้เท้าเดินทางหรือการติดต่อทางออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าขยายกิจการเปิดหน้าร้านมีส่งด้วย งานมีโอกาสขยับขยายสาขาผมทำนายไปแล้วชั้นสามไม้เท้าทำนายแบบนี้เลยว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษ การงานดี นะครับแต่ไม่ถึงขั้นแบบดีมากแต่ความรักมันจะเด่นกว่าการงานเพราะความรักคุณจะเจอคู่แท้รักแท้และ เจอข่าวสารที่ดีเลยแหละถึงขั้นมงคลสมรสถึงขั้นพบเจอคู่ชีวิตนะครับถึงขั้นเจอคู่บุญคู่บารมี ถึงขั้น Hierophant หมายความว่าการพบเจอรักที่เมตตากรุณาคู่บุญนะครับและเสริมสร้างสิ่งที่งานมงคลสมรสการแต่งงานมั่นหมาย นะครับการสร้างครอบครัวการวางแผนชีวิตการดูแลอุปถัมภ์เนี่ยเห็นไหมค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของความรักมากๆส่วนการงานไม่ใช่ว่าจะแย่นะ3ไม้เท้ากับ8ไม้เท้าคือการงานดีขยับขยายกิจการแต่เรื่องของรายจ่ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีภาระหน้าที่ที่ค่อนข้างจะหนักมากขึ้น ก็เลยตอบว่าไพ่6เนี่ยคือเรื่องของรายจ่ายอะไรที่ต้องระวังนะครับส่วนเรื่องของความรักของชาวราศีเมษต่อมาเนี่ยมีไพ่ของ9ถ้วยใบต่อมานะครับจะเป็นภาพของการที่โดดเด่นเรื่องของการที่หน้าตาเห็นไหมใครที่คิดจะอยากทำอะไรใหม่ๆนะครับลองทำอะไรที่มันเรียนรู้กับตัวเองมากขึ้นการดูแลตัวเองการแบบระวังเรื่องของตัวเองมากขึ้นเนี่ย9ถ้วยที่หมายความว่าพยายามอย่าไปแบบปาร์ตี้มากลดลงหน่อยเพราะหลายๆคนอย่างรายจ่ายมันเกิดขึ้นจากการไม่ได้ชีวิตประจำวันตัวเองมันเป็นรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นน่ะ ไปปาร์ตี้หนัก อะไรเงี้ยดื่มหนักหรือว่าเที่ยวหนักหรือว่าแบบรายจ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยชอบสิ่งนี้ก็ซื้อเลยอย่างเงี้ยชั้น9ถ้วยกับ6เหรียญหมายความว่าชาวราศีเมษทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คุณมีเงินแหละมีเงินใช้แหละมีเงินกินใช้ร่ำรวยแหละนะครับเพราะได้จากคนรักคนเมตตาจากการงานที่ดีด้วยแต่บางทีมักใช้จ่ายอะไรโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดและไพ่9ถ้วยหมายความว่าสังคมนั่นแหละมันค่อนข้างจะขยับขยายเนาะก็เลยตอบว่าชาวราศีเมษหลายท่านในช่วงปี2018เนี่ยสังคมหรือคนรอบข้างให้การสนับสนุน นะครับเป็นปีแห่งความรักความอุปถัมภ์คนเมตตา นะครับให้การช่วยเหลือ support แม้กระทั่งคนรักเราก็เนี่ยก็จะรักเรามากด้วยและ9ถ้วยคือเรื่องการทำหน้าตาศัลยกรรมหรือว่าการเติมแต่งตัวออกกำลังกายดูแลตัวเองปีนี้เป็นปีแห่งการที่ ดูดีอะนะครับผิวพรรณเปล่งปลั่งหน้าตาดีขึ้นมีคนรอบข้างให้การสนับสนุนสนใจมากขึ้นสังคมทางโซเชียลทางออนไลน์หรือว่าทางเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมต่างๆให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ Hierophant เนี่ยความเชื่อใจเลยนะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าอย่าหกเหรียญอย่าทำให้ตัวเองรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยกลัวนั่นกลัวนี่อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนกับต้องปิดโอกาสหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไม่รักตัวเองนะครับไปแคร์สิ่งอื่นไปทำร้ายตัวเองหรือว่าไม่กล้าที่จะเดินหน้านะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าชาวราศีเมษในปีนี้มีไพ่ของ The Hanged Man เข้ามาคือการเตือนนิดนึงอย่างที่บอกครับสิ่งที่เตือนหรือสิ่งที่บอกคือเป็นไพ่ The Hanged Man คือดวงชะตานิ่ง ใช่หลายคนถ้าเกิดยังนิ่งอยู่เดี๋ยวไม่เกิดเพราะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังนิ่ง ยังทำสิ่งที่มันชั่วร้ายด้วยการเอางูพันขา หมายความว่าอะไรครับผมเคยเห็นหลายคนนะทัศนคติไม่ค่อยดีฉะนั้นการปรับเปลี่ยนนะครับไม่ต้องนิ่งขนาดแบบทำให้ตัวเองมันเป็นคนแบบไม่ดีก็ได้ฉะนั้นใครที่ยังเหมือนกับมีความเลวความชั่วหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้ The Hanged Man น่ะ ปล่อยมันไปนะครับอย่ากลับไปทรมานตัวเองนะครับอย่าเลิกทำเลวได้แล้วเลิกทำชั่วได้แล้วนะแล้วก็เลิกทำสิ่งที่ไม่ดีได้แล้วนะและกลับใจนับถือพระซะด้วยฉะนั้น The Hanged Man หมายความว่าอะไรคือการที่ถ้าเกิดยังนิ่งอยู่เนี่ยอย่างน้อยก็พยายามออกมาจากสิ่งที่มันทุกข์นะครับอย่ารอโอกาสอย่าปิดกั้นตัวเองอย่ารอคอยโชคชะตารอคอยวาสนาแค่เพียงคุณเปิดแค่เพียงคุณต้องการแค่เพียงคุณออกเดินทางหรือทำอะไรสักอย่างนึงเกี่ยวกับตัวเองนะครับชะตาชีวิตแค่ขยับเขยื้อนน่ะคิดหรือวางแผนในชีวิตมากขึ้นในปีนี้และลงมือทำคุณก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งไพ่เป็นนี่คือ The Hanged Man ครับทำนายชาวราศีเมษแบบนั้นเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะครับขอเพียงแค่คุณอย่ารอคอยดวงชะตาอย่ารอคอยโชคชะตาแต่เชื่อมั่นในการกระทำ เดินลงมือทำด้วยนะนี่คือสิ่งสำคัญ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ10เหรียญนะครับ Ten of Pentacles ทำไมถึงบอกว่าชาวราศีเมษท่านทำไมถึงแบบนิ่งเพราะ10เหรียญมันคือการเงินที่มันแบบบริบูรณ์อะหรือการรักครอบครัวต่างๆมันบริบูรณ์หมดเลยไง ฉะนั้น10เหรียญหรือ Ten of Pentacles คือดวงแบบ มันร่ำรวยมันมีบ้านแล้วมันมีรถแล้วอย่างที่บอกไปหลายๆคนมีความรักที่เหมือนกับคนมาสร้างครอบครัวสร้างบ้านให้นะครับลงทุนธุรกิจด้วยการทำงานดีเงินดีเงินเด่นแล้วมีเวลาที่ทุกอย่างมันครบหมดแล้วอะ ฉะนั้น Ten of Pentacles หรือไพ่10เหรียญแบบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีเมษในปี2018เนี่ย เป็นเปลี่ยนความรู้สึกที่แบบถ้าเกิดไม่อยากจะลำบากหรือเดือดเนื้อร้อนตัวเนี่ยอย่างที่บอกแหละเงินก็นิ่งอยู่แล้วเงินก็รวยอยู่แล้วฝากธนาคารก็ดีอยู่แล้วหรือว่ามีเงินเก็บเงินใช้อยู่แล้วมีบ้านมีทรัพย์สินมากมายอยู่แล้วอะแต่ตัวเองแบบเหมือนกับเรียกว่าอะไรไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซื้อเครื่องนู่นซื้อนี่เพิ่มนะครับแต่ถ้าคุณอยู่นิ่งๆของคุณหรือคุณรู้สึกว่าตัวเองแบบชีวิตของคุณผมทำนายแบบนี้แล้วกันว่าในปี2568เนี่ยชะตาชีวิตอยู่ดีมีสุขอยู่แบบสุขสบาย ที่นิ่งเพราะว่าแบบเนี่ยรวยนะครับมีความมั่นคงในชีวิตมีความอุปถัมภ์เมตตาจากคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่และคนรักคู่ชีวิตที่เป็นไพ่10เหรียญมีคนมาดูแลเยอะมีคนแบบให้การช่วยเหลือสนับสนุนเราเยอะมากใช่สิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยดวงชะตาแบบอาจจะรู้สึกว่าตัวเองแบบอิ่มตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเนาะก็ทำนายให้แบบนี้นะกันนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่ของ6ไม้เท้านะครับ บทสรุปความรักการงานการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยมีไพ่ของ6ไม้เท้าเข้ามาทำนายว่าชีวิตในปีนี้ค่อนข้างจะดีกว่าปีที่ผ่านมาหรือว่าความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าที่ผ่านๆมาด้วยซ้ำ ฉะนั้นปี2568เนี่ยชาวราศีเมษท่านดวงชะตาเดินหน้าทั้งการงานการเงินความรัก จะประสบชัยชนะนะกันจะประสบความสำเร็จนะกัน และสิ่งที่เคยเลิกลาหรือเจ็บปวดหรือเสียใจหรือทิ้งกันไป6ไม้เท้าเป็นปีแห่งการ ได้รับข่าวดีได้รับความรักความเมตตาอุปถัมภ์และคนรักที่เลิกลาหรือจากไปหรือเคยเจ็บเคยเสียใจเคยทุกข์ ถือธงสีแดงคุณจะชนะสิ่งเหล่านั้น คุณจะชนะมันเพราะความรักแท้เพราะสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้ครับ ฉะนั้นผมทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าปีนี้เป็นปีแห่งการที่คุณจะสำเร็จและ สมหวังประสบชัยชนะไม่ว่าจะเป็นการที่เคยเลิกลาคนรักหรือทิ้งคนรักหรือมีปัญหากันไปจะกลับมาคืนดีกันจะกลับมารักกันมากกว่าเดิมกลับมารับข่าวดีกลับมาได้รับการปัดเป่าช่วยเหลือดูแล แต่ใครก็ตามที่ต้องการเลิกลาคนรักหรือตัดสินใจจะจบหรือพอแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คุณนำพาคุณเนี่ยไปเจอชีวิตที่มันดีเป็นคู่แท้คู่ชีวิตหรือพรหมลิขิตที่คุณเป็นคู่คุณจริงๆอะมากกว่าคนที่อยู่เพียงแค่ทิ้งเพียงแค่ผ่าน แต่6เหรียญหมายความว่าคนเหล่านั้นที่เลิกลาคุณไปจะกลับมาเสียดายและกลับมารักคุณกลับมาพ่ายแพ้ต่อหัวใจคุณทีหลังกลับมาเพราะรักแท้กลับมาแพ้ต่อตัวคุณนั่นแหละแพ้ภัยคุณนั่นแหละแพ้ภัยตัวเองนั่นแหละเป็นอย่างนี้เสมอ ฉันมาดูไพ่ของคนรักและก็การทำนายของชาวราศีเมษว่าเตือนเรื่องอะไรบ้างนะครับมาดูดีกว่าว่าเตือนชาวราศีเมษเรื่องอะไรบ้างก่อนนะกัน ไพ่2เหรียญนะครับจะเตือนเรื่องการเงินที่บอกไปแหละเงินดีนะแต่พยายามคิดก่อนทบทวนก่อนอะไรจำเป็นไม่จำเป็นถ้าอยากได้จริงๆก็ซื้อนะครับฉัน Two of Pentacles หมายความว่าการเงินที่ต้องบริหารจัดการหน่อยคิดก่อนใช้ก็ดีนะครับเพราะคนหลายๆคนมีเงินเยอะฉัน Two of Pentacles หมายความว่าการปรับเปลี่ยนพยายามบริหารจัดการเรื่องการเงินรายได้เข้ามาหลายๆช่องทางนะครับใครหลายๆคนอาจจะมีงานเสริมเข้ามาด้วยฉันพยายามตั้งมั่นตั้งใจในการทำงานอย่าแบบโลเลลอกแวกหรือว่า มีสติในการใช้จ่ายลงทุนกับมันอย่าไปอยู่กับสิ่งที่เลวสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไพ่ใบนี้แนะนำแบบนั้นเลยอย่าไปเล่นการพนันอย่าไปอะไรเยอะ นะครับเล่นแค่แบบเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดเป็นคนเสพติดจริงๆนะอย่าเยอะอย่าหลงหลงมัวเมามันไม่ดีมันผิดศีลนะตรงๆหรือมันเป็นสิ่งอบายมุขอะนะครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ The Star เข้ามา ไพ่ใบนี้คือการเตือนนิดนึงว่าหน้าตาดี นะครับฉะนั้นคนรักที่คนมาเมตตาเราหรือหวังผลประโยชน์จากเราก็จะมีด้วย ฉะนั้นไพ่ใบนี้คือ The Star หมายความว่าชาวราศีเมษต้องระวังนิดนึงเรื่องของการที่ มีคนมาตกหลุมรักเนี่ยเห็นไหมตัวเด่นเรื่องความรักคนมาตกหลุมรักแต่ก็จะมาหวังผลประโยชน์หวังร่างกายหน้าตาดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นเสริมหล่อเสริมสวยขึ้น The Star ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงเรื่องความรักที่คนผู้ใหญ่เมตตาเยอะก็จะมาพร้อมกับ หวังผลประโยชน์เนี่ยอยากจะได้เราต้องการตัวเราอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะช่วงนี้ค่อนข้างจะดังเรื่องความรักเด่นเรื่องความรักมากในปีนี้ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์เลยแหละ และไพ่ The Lover ครับ ระวังนะหลายๆคนเจอความรักแท้เจอคู่แท้แล้วอย่าทำสิ่งที่มันเป็นดาบ อย่าทำให้พลัดพรากจากกันไปอย่าทำให้สูญเสียความรักแท้ของกันไป ฉันไพ่ The Lover หมายความว่าในปี2568ชาวราศีเมษจะพบเจอความรักแท้คู่แท้ หมายมั่นถึงการมั่นแต่งงานมั่นหมาย นะครับลงหลักปักฐานมีบุตรนะครับได้รับการช่วยเหลือจากคนรักเป็นพิเศษแต่ อย่าลุ่มหลงจนตัวเองเนี่ยเอาตัวเองแบบไปทำร้ายคนรักอะทำสิ่งที่เลวกับคนรักทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนรักนะครับพยายามดูแลให้แก่กันและกันและไพ่ใบนี้คือ The Lover หมายความว่าอย่านอกใจอย่าทำผิดศีลอย่าทำผิดธรรมรับโอกาสในชีวิตรับการดูแลช่วยเหลือได้แต่อย่านอกลู่นอกทางนะครับในไพ่ของการเตือนเลยแล้วไพ่ใบต่อมาคือ Eight of Wands นะครับเป็นไพ่เรื่องของการงานแหละงานของชาวราศีเมษต้องระวังนิดนึงว่าอย่าบุ่มบามอย่าใจร้อนเพราะงานคุณค่อนข้างจะดีแล้วก็มั่นคงอยู่แล้ว นะครับส่วนชาวราศีเมษใครก็ตามที่ต้องการทำงานหรือว่ามีงานเป็นไงบ้างงานดีได้ผลความสำเร็จนะครับได้รับการช่วยเหลือแต่ต้องระวังปัญหางานนิดนึงที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอย่ารีบร้อนอย่าไปทำปัญหาให้มากขึ้นพยายามตั้งใจทำงานพยายามแบบโฟกัสเรื่องการงานเข้มแข็งขยันเอาไว้เพราะหลายคนจะไปโฟกัสเรื่องอื่น นะครับใช้อารมณ์ในการทำงานเนี่ยต้องระวังนิดนึงเรื่องของอารมณ์ด้วย ใช้สิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับเป็นไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีเมษหลายท่านเลยว่าในช่วงของปี 2568 หรือปีพุทธศักราช 2568 Sleeping Beauty ครับนอนอยู่สวยๆที่บ้านก็ได้นะเดี๋ยวดวงชะตามันก็เจอความรักเองหรือใครรู้สึกว่างานดีรวยแล้ว Sleeping Beauty อ่ะดูแลสุขภาพนอนอยู่สวยอยู่ที่บ้าน นะครับคุณก็อยู่ดีมีสุขอ่ะนะครับฉะนั้นคนที่จะสวยเจอรักแท้คนที่จะมีการเงินการงานที่ดี The Sleeping Beauty ก็ทำจิตใจให้มันดีพักผ่อนนะครับหรือว่าอยู่กับชีวิตที่มีความสุขอยู่กับความรักความรู้สึกดีๆที่ตัวเราอยากจะอยู่อยากจะนอนอยากจะพักอยู่ตรงนั้นไม่ต้องหาเรื่องใส่ตัวก็ยังดีกว่าเลยในปีนี้ Sleeping Beauty หมายความว่าตื่นมาก็ไปทำงานก็เจองานที่ดีตื่นมาไปเจอความรักก็เจอความรักที่ดี ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าอย่าปิดกั้นตัวเองนะครับคุณเป็นคนที่สวยหล่อมีคนรักคนเมตตามากมายมีความรักมากมายกับคุณมาเด่นๆมากๆเลยแต่ คุณไม่ใช่ Sleeping Beauty ไม่ใช่เจ้าหญิงนิทรานะ ตื่นมาทำงานบ้างตื่นมามองหาคนตื่นมาเที่ยวบ้างตื่นไปทำนู่นทำนี่บ้างอย่าขี้เกียจสนังยาวอ่ะผมขอโทษด้วยผมพูดอย่างนี้นะประมาณนี้แหละหลับได้พักผ่อนได้แต่ เฮ้ยให้มันอยู่แบบในช่วงของแบบพอดีอะนะครับอย่าหลับไหลประมาณนี้ ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่นะครับพุทธศักราช 2568 นะครับชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะครับ